สวัสดีครับผม ตัวนี้เป็น D-Max ก็คือเป็นรถเคฟตาหวาน เครื่องก็ตัวเดียวกับ D-Max รหัส 62 นะครับ เป็นรุ่นเก่า นะครับ ก็ยังไม่เก่ามากนะครับ เปลี่ยนปลอกใหม่ แล้วก็ล้าง ทุกชิ้นนะครับ ล้างตัวนี้ต้นจะไปล้างเปียกนะครับ ไม่ได้ล้างแห้ง ถ้าล้างแห้งก็คือจะล้างเฉพาะหัวไฟ นะครับ แต่บางชุดก็ล้างแห้ง นะครับ ถ้าล้างแห้งต้องถอด orifice ออกแต่ตัวนี้จะไปล้างเปียก แล้วก็ที่มันหมดสภาพก็คือตัวนี้กำลังแหวนกำลังจะรั่วนะครับกำลังจะรั่วนะครับ ก็ดูนี้กำลังจะรั่ว ก็คือขอบมันเริ่มบางลงบางลง ก็คือปลอกมันเริ่มบางลงเห็นไหม ปลอกมันจะเริ่มบางลงเรื่อยๆนะครับ ปลอกใหม่ก็จะมันจะหนาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ฉะนั้นแล้วเนี่ย การล้างของผมเปลี่ยนปลอก ผมจะไม่แค่ถอดเปลี่ยนปลอกอย่างเดียวนะครับ การทำหัวฉีดของผมจะคือจะทำแบบนี้เลย นะครับ ต่อให้เราเปลี่ยนปลอกอย่างเดียว ให้ผมถอดเปลี่ยนปลอกอย่างเดียวผมไม่รับทำครับ ถอดมาแล้วก็หงายบนต้น แล้วก็เปลี่ยนปลอกน้ำมันราดๆผมไม่รับทำครับฉะนั้นแล้วคำว่าเฮ้ยไปทำหัวฉีดมาจากร้านช่างเต่า ประมาณว่าเฮ้ยทำแล้วแม่งไม่ดีเลยนู่นนี่นั่น ฉะนั้นแล้วการที่เราถอดมาเปลี่ยนปลอกบางทีเราไปถอดมา มันเกิดมีผงมีอะไรมันเข้าไปอุดตัน มันก็ทำให้หัวฉีดติดค้างเข็มค้างได้นะครับ หรือผงมันเข้าไปได้ ตอนที่เราถอดมันออกนะครับ ถ้าเราไม่ถอดอยู่มันก็ใช้ของมันได้ ฉะนั้นแล้วนะการเปลี่ยนปลอกของผม ผมจะ ถอดล้างแบบนี้ทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้น นะครับ นะแล้วก็ล้างหัวไฟข้างใน เพื่อให้ระยะยกมันได้ 100% นะครับ ถ้าเราไม่ล้างข้างในระยะยกมันจะไม่ได้ 100% นะครับ ประมาณนี้นะครับไอ้เรื่องกระแสดราม่าแล้วล้างหัวฉีดอืด <laughs> มันไม่เกี่ยวครับนะครับ น้องมัน เดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ฟังอีกทีนะครับ โอเค